มาครับพบกับผม Tleks กันอีกแล้วครับกับการตามล่าหา Iconic Moment ครับกับทีมนี้ครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับก็จะมีพวกโรเบโตคาร์ลอสครับมีเทคาซิยาสครับมอเรนเตสรวมไปถึงกูตีนะสี่ตัวครับกับแพ็คนี้กับงบ หนึ่งพัน มาครับคอยหรือว่า หนึ่งพัน ทองเองครับไม่ลีลาครับเราไปกันเลยดีกว่าจะได้ใครครับขอให้เป็น Iconic ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคือแบบอยากได้สักตัวนะไว้ครอบครองครับเยี่ยมครับไปตกสเปนอย่างนี้ครับ จะ โอ้โหมาดริดมาครับเป็นบอลดำครับ เบอร์สิบครับเป็นลูก้าโมดริชนะ ก็ยังดีครับที่เป็นบอลดำมาให้นะครับไปลุยกันต่อครับกับ ไอ ดี นี้นะครับจะได้ใครครับ ขอแบบแจมๆครับกูตีก็ได้มอเรนเตสก็ดีครับคาซิยาสก็ได้ขอข้ามนะแบบนี้ฮะ ใครครับอ่าเป็นเฮาไอชื่ออะไรนะลูกของ ใครเลยวะผมจำไม่ได้ใครเลยวะของไอ้นั่นอะ ของบาซ่าใครเลยวะพ่อมันอะ ผมจำไม่ได้นะโอ้โหไปอังกฤษครับช่างมันนะฮะวันบิซาก้าครับตัวนี้ เรียกว่าเจ๊งแน่หรือหรือหรือเปล่านะครับ ขอแบบตัวดีๆกับเขาบ้างครับเอาไว้รีวิวนะคือแบบสำหรับใครที่เปิดได้แล้วเนี่ย สี่ตัวเนี้ยตัวไหนก็ได้ครับส่งมาให้รีวิวได้นะครับถ้าไว้วางใจกันแล้วก็อยากเห็นนะครับก็ส่งเข้ามาได้ครับทางเพจครับเพจเนี่ยอยู่ใต้ description ครับไปครับ จะได้ใครครับเหลืออีกห้าครั้งเหลืออีกหกครั้งนะฮะเหลืออีกหกครั้งไปครับจะได้พวกโรเบโตคาร์ลอสหรือเปล่าครับสำหรับใครที่ได้เนี่ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าได้ตัวอะไรกันบ้างนะฮะเยี่ยมครับไปอะไรก็ไม่ทราบครับตอนนี้มาเรโน่ครับของกาลาตาซารายนะฮะ ไปต่อครับคือแบบเราไปแบบยาวๆครับนะค่อยดึงสักประมาณสามครั้งสุดท้ายนะเราค่อยดึงลีลาหน่อยนะฮะ เน้นก่อนครับเน้นรัวๆครับเยี่ยมครับไปตกอังกฤษครับดีมากๆครับตั้งแต่เปิดมาครับตกสเปนครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวเท่านั้นครับที่เหลือเนี่ยไม่ตกเลยนะฮะสุดยอดจริงๆครับไปครับ ตามล่าโรเบโตคาร์ลอสกันต่อครับตัวนี้ตีหนักมากๆครับว่าจะจับไปเล่นกองหน้าสักหน่อยนะถ้าเปิดได้นะครับ เยี่ยมครับไปตกฝรั่งเศสครับตกเกือบครบแล้วครับแต่สเปนยังไม่มา มาแค่ครั้งเดียวนะฮะสุดยอดครับในประตูของโมนาโกนะ เหลืออีกสามครั้งครับผมบอกเลยว่าใครก็ได้นะครับโรเบโตคาร์ลอสนะครับอยากได้ที่สุดเลยรวมไปถึงตัวนี้ครับผู้รักษาประตูเนี่ยคาซิยาสก็เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าใช้นะ เสน่ห์มันค่อนข้างเยอะนะสำหรับแพ็คนี้ครับ มาใครก็ได้นะสี่ตัวที่จริงใครก็ได้คือแบบไม่อยากเจ๊งนะคือเจ๊งมาเยอะมากๆเกี่ยวกับแพ็คเปิดพิก เปิดแพ็คไม่ใช่เปิดพิกอะไรล่ะนะฮะ โอ้โหไปไกลครับคุณผู้ชมคือแบบ ขอกำลังใจหน่อยนะคนละหนึ่งไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคือแบบว่า ท้อนะเปิดอย่างเงี้ยท้อนะครับ โอ้โห คือแบบผมไม่อยากเปิดแบบเป็นขั้นเวลาไงที่บางคนที่มาเม้นบอกว่าเปิดสักสามร้อยก็ตอนเที่ยงอีกสามร้อยตอนเย็นสามร้อยอย่างเงี้ยคือแบบไม่เป็นไรนะคือแบบเอาแบบนี้ก็ได้นะครับคือมันจะไม่ต่อเนื่องนะคุณผู้ชมนะผมอยากได้แบบที่ต่อเนื่องมากกว่านะก็มาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับกับแพ็ค Iconic Moment Real Madrid ครับ จะได้ใครครับตัวสุดท้ายขอแบบตกสเปนให้ชื่นใจก่อนก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชม จะตกสเปนเยี่ยมครับตกสเปนแบบนี้พอชื่นใจหน่อยครับแล้วก็เป็นเบอร์โอ้โห สิบแปดครับ บอลทองน่าจะเป็น ลูก้าโยวิกนะฮะ ไม่มาครับ Iconic นะผมแถมมาอีกครั้งหนึ่งนะผมแถมมาอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับครั้งสุดท้ายละ ครั้งสุดท้ายแล้วจะมาให้หรือเปล่าครับ ขอแบบแจมๆนะขอตกสเปนก่อนนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็ไม่รู้ไปไหนครับก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับแพ็คนี้คลิปนี้เจ๊งอีกแล้วครับ เปิดยังไงให้เจ๊งครับดูได้เลยนะครับไม่เคยได้ดีกับเขาครับช่วงหลังเนี่ย เปิดยังไงก็ไม่ได้ดีนะสำหรับผมนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมและถ้าได้ตัวอะไรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับผมยังไงเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ